สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ วันนี้ก็มีเวลามีโอกาสนะคะ มาแอบถ่ายนะคะ ลูกชายลงน้ำนะคะแม่แม่ มาแอบถ่ายลูกชายของเราลงน้ำนะคะ อ่าพ่อหนุ่มรูปหล่อของเรามาแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าเดินสง่างามมาเลยนะคะ เจ้าอ้วน หายตกมันแล้วนะคะ อืม ยายรักจะไปไหน โอ้นะพ่อหนุ่มของเรามาแล้วนะพ่อพันธุ์ยุคโควิด <laughs> อ่า ป้ายแดงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อานายของเราด้วยนะคะแม่แม่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะ อ่าเราก็จะมาดูหนุ่มหล่อของเราเล่นน้ำนะคะแม่แม่จ๋า สาการบินไทยนะคะ ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกางนะคะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จ้า พอมีโชคสวัสดีครับหน่อยลูก ไหนสวัสดีครับยังไงลูกไหนสวัสดีครับยัง ไหนสวัสดีครับก่อนลูกครับรอรอ สวัสดีครับแม่แม่ก่อนไหนสวัสดีครับอนายสวัสดีครับเป็นไหม ไหนทำยังไงอย่าขี้โกงค่ะทำดีๆค่ะ สวัสดีครับ ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้อานายด้วยเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อเจด้วยนะคะ สู้ๆนะคะอานายก็จะเป็นแบบเลือกเลือกหน่อยนะคะ เลือกคนจับเลือกควาน เอาใจยากค่ะเวลาตกมันอ่ะไม่ชอบพ่อเจเลยนะ ไม่ชอบพ่อเจพ่อจ๋องนะ รักแม่เต้ยแต่ว่าหายตกมันปุ๊บ แม่เต้ยก็แม่เต้ยเถอะ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อของแม่ ค่อยๆลงนะลูกค่อยๆลง ทางมันชัน ว่ายไม่เป็น ว่ายไม่เป็น นี่ดมกลิ่นนะคะผู้สาวหรือเปล่าเนาะเอาตุ้มตำตุ้มตำ โอ้ยความสุขของอานายล่ะครับ กินน้ำก่อนพ่อกินน้ำก่อน นายกินน้ำก่อน รักค่ะไม่ต่างจากลูกนะคะบางทีมีเวลาก็อยากให้ผ่อนคลายนะคะ อยากให้ได้เล่นน้ำเหมือนเขานะคะแต่ว่าพ่อเจก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะพ่อจ๋องก็ อายุเยอะแล้วนะคะนานๆก็จะได้เอาลงนะคะ หรือว่าเวลาพ่อควานว่างนะคะเต้ยก็ไม่ว่างอย่างนี้ค่ะเลยไม่ได้มีเวลาถ่ายให้แม่ๆได้รับชมนะคะ อย่าเพิ่งลืมผมนะคะเป็นกำลังใจให้อานายด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมอานายนะคะ อานายเล่นน้ำนะคะ ไม่กล้ามุดแรงกลัวพ่อเจตกนะคะ รักค่ะรักพ่อนะคะ ก็จับได้แต่พ่อจ๋องกับพ่อเจนะคะพ่อของพ่อเจนะคะคนอื่นไม่ให้ขึ้นคอนะคะ มีโชคเป็นช้างที่เลือกพ่อควานมากๆนะคะ ไม่ให้ขึ้นคอเลยดึงขาลงเลยนะคะ ฝากคุณพ่อป้ายแดงด้วยนะคะ ลูกชายเพิ่งอ่าเพิ่งคลอดลูกชายนะคะ แฟนเพิ่งคลอดนะคะ นี่นะคะขึ้นมาแล้วนะคะหล่อมากๆเลย เย็นสบายตัว สบายตัวสบายตัว ไม่อยากขึ้นน้ำนะคะงอแงพ่อเจไม่อยากขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพ่อเจบอกอดนะอดนะ อดนะอดนะ ลุงออดหรือเปล่าน่ะแก้เสื้อมาน่ะ นั่นไง จอดก่อน อาทักทายอาลุงก่อนอาลุงไปไหนน่ะ <laughs> ก็ไปเอารถก่อนนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งลืมพ่อสีดอมีโชคนะคะ มีเวลาต้อยก็ได้อัปเดตให้รับชมนะคะได้ไลค์ให้รับชมนะคะ ได้ลงคลิปนะคะเพราะว่า ส่วนมากนะคะถ้าพ่อควานไม่อยู่นะคะต้อยก็จะไม่ได้ไลค์นะคะ เพราะว่า อันตรายนะคะเกิดได้ทุกเมื่อนะคะแม่แม่ มีโชคไม่ได้กลัวเต้ยนะแต่เขารักเต้ยเฉยๆนะคะอ่าเวลาพ่อควานไม่อยู่นะคะ เต้ยก็ไม่กล้าไลฟ์นะคะกลัวจะโดน กลัวจะโดนไม้คนอ่าหัวสับปะรดนะคะ ไม่ได้นะคะ ไปก่อนเราแล้วอ้วน โอ้ เดี๋ยวเต้ยจะแซงไปนะคะแม่แม่แซงไปเลย ไปรออยู่บ้านนะคะ พ่ออ้วนอยู่บ้าน นอนเกียกเลยล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องพ่อสีดอมีโชคกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลน์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ